สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมอพี่สร้อยสวัสดี เอฟ ซีเร
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแอดกับพี่สร้อยก็มาทำบุญวัน
อาสาหบูชา
ชาและก็วันเข้าพรรษาวันพรุ่งนี้เนาะ
จ้า
แต่ว่าที่บ้านขยองเขาก็จัดวันเดียวกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
ค่ะค่ะ
วันนี้ก็จะแห่เทียนเข้าวัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะ ท่านผู้ชม
จ้า
ชาวบ้านขยองก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ
จ้า
ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ บรรยากาศครึกครื้นมากค่ะแล้วก็นี่นะคะ
สวยมากเลย
ท่านผู้ชมตอนนี้กำลังตั้งขบวนที่จะเตรียมแห่ขบวนไปวัด
ไปวัดจ้ะ
วัดเรือล่มเนาะ
ค่ะ
หรือว่าวัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะ ท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ก็นานๆได้มาเจอกับพี่สร้อยทีนะคะ ท่านผู้ชมหายไปไหนเนาะพี่สร้อย
จ้า เลี้ยงหลาน
อ๋อพี่สร้อยเปลี่ยนอาชีพใหม่เป็น
เลี้ยงหลาน
อาชีพเลี้ยงหลานเนาะอ๋อวันนี้ก็ได้มาเจอกับพี่สร้อยพอดีนะคะ
จ้า
ท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้พี่สร้อยก็จัดเต็มมากๆสวยมากค่ะ
จ้า
พี่สร้อยเนาะ
ค่ะ พี่สอยยิ้มอย่างเดียว พี่สอยดีใจจมูกบาน
เออ ค่ะวันนี้ก็จะแห่ขบวนไปด้วยกันเนาะร่วมด้วยช่วยกันตามกำลังศรัทธาเนาะ
จ้า จ้า
วันนี้เดี๋ยวแอดจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ
จ้า
ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
จ้า
ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ ท่านผู้ชมพี่สร้อยกำลัง เต้นให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะนี่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ
ตื้อนาตู้ตู้
อ่าพี่สร้อยจัดเต็มเลยพี่สร้อยจัดเต็มเลยค่ะ เอเยเอเยคนสวย คนสวยทำทำยังไงก็สวยไปหมดเนาะพี่สร้อยเนาะโอ้ยอันนี้ใครนี่ใครนี่
คุณตา
เอาคุณตา คุณตาอยากจะมารำใกล้คนสวยค่ะท่านผู้ชมนะ
จ้า คุณสวยยินดีต้อนรับเสมอ
เออคนสวยยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอนะคะนี่นะคะ บรรยากาศครึกครื้นมากค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมบรรยากาศนะคะกำลังเคลื่อนแห่ขบวนเทียนเข้าพรรษาที่เข้าวัดเทพชัยมงคลบ้านขยองแล้วนะคะ ชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สนุกสนานมากๆค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะโอ้ยพี่สร้อยนำหน้าเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ คุณยายก็จัดเต็มนะคะ คุณยายเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมสนุกสนานมากๆค่ะ มาสนุกด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ก็หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ สนุกสนานมากๆค่ะ แอดก็เลยอยากจะมาถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ นี่นะคะ อายเอยิ้มหน่อย อ่า เอ๊ะเอ๊ะน่ารักจังเลย อ่า
น่าตกเลย
ก็มันในห้างเคยอย่าง
ไปตายอยู่ยืงนะ นายยืงโปร
ไทยตั้งหมดเนาะ รอที่นายสวยทุกคนเลยนะ
จับจับยังไงจับนะ บอยแป๊กนะเวียนครู บอยบอยกันตรึมเต้บอยกันตรึมก็ได้นี่ บอยกันตรึมก็ได้
โอ้ยจับสงบ ใช่เคยข้างกรอย
โอ้ยอยู่ยังงงอีกแค่โต จะทายายลำไปอีกรอบสองแล้วน่ะนะ
บอกพี่จอเป็นมันจะหลับ
อืมไปแล้วก็มาอีก
บากิโตติดโตติด มัดเต
โอ้ย ไปดอกบัว
เจริญนะ
จับไป
เจริญ
แน่ ดนะดันดักจอกกระบาลนำดอดเราเรียกกระว่าง เงินนะ
มันบอกไทยสั้นเนาะ
บางไทยสั้น
บอกไทยสั้นมา
บางไทย
ไทยบอกเอ้นอนอ่ะ
เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับพี่สร้อยนะคะ ว่างวดนี้พี่สร้อยได้ตัวไหนบ้างนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่สร้อยสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างเนาะพี่สร้อยสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเนาะพี่สร้อยเนาะโอ้ค่ะค่ะ
จ้า พี่ซอยเลี้ยงหลานก็ไม่มีเวลามาหาออง
อ๋อไม่มีเวลามาหาละอองเนาะก็เลยไม่ได้คุยกันเนาะ
จ้า ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอกันในวันเข้าพรรษาเนาะ
จ้าหาหาเอะแห่เทียนนะแห่เทียน
แห่เทียนเข้าพรรษาเนาะที่วัดเรือล่มเนาะ
จ้า ค่ะ
ก็ถือว่ามีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็มาถามตัวเด็ดๆไปฝากกับ เอฟ ซี เนาะ
จ้า
เป็นยังไงบ้างคะพี่สร้อยเอองวดที่ผ่านมาโชคดีไหมคะ
แต่น้องเขาให้มาอย่างนี้จ้ะ
อ๋อคือมีคนให้ตัวเลขมาใช่ไหมคะไหนไหนคะพี่สร้อย
ดู จ้าจ้า เนี่ยหนึ่ง
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมไอ้งวดที่ผ่านมามีน้องเขาส่งตัวเลขมาให้พี่สร้อยเนาะหนึ่งสี่เจ็ดเนาะ
ค่ะ จ้า
แต่พี่สร้อย ไม่ได้ซื้อหรือว่ายังไงคะพี่สร้อย
พี่ซอยไม่ได้ซื้อ แฟนแฟนก็บอกให้แฟนดู แฟนก็บอกว่าหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
เอ่อซื้อไปเด้อทีนี้ก็
อ๋อ
พี่ซอยก็ลืมซื้อ
อ๋อค่ะ
จ้า
อ๋อ
จ้ะ
ก็เข้าเนาะพี่สร้อยเนาะ
ก็เข้าหนึ่งสี่เจ็ด
ถ้าตัดเล่นก็เข้าหนึ่งเจ็ดเนาะพี่สร้อยเนาะโอ้สามตัวเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เข้าสามตัวโต๊ดเนาะ
จ้านั่นแหละ
โอ้ยทำไมไม่ซื้อเนาะพี่สร้อย
พี่สร้อยพี่สร้อยตัดตัดว่าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
อ๋อพี่สร้อยตีว่าหนึ่งสี่หนึ่ง
แต่น้องเขาบอกมาน้องคนที่ให้มาเขาบอกว่าพี่หนึ่งสี่เจ็ดนะยังไงพี่สร้อยดูอันนี้ไปหนึ่งสี่หนึ่ง
อ๋อ แปลว่าเราไม่มีดวงเนาะ
จ้ะน้องเขาบอกว่าซื้อไปพี่น้องที่เขาส่งมาให้น่ะธูปเสี่ยงทายอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
จ้ะ
แล้วงวดนี้เขาส่งมาให้หรือยังคะพี่สร้อย
ส่งมาแล้วจ้ะ
อ๋อค่ะค่ะวันนี้ก็จะเอาโชคกับพี่สร้อยไปฝากกับ เอฟ ซี เนาะ
จ้ะ
เผื่อว่าจะโชคดีไปด้วยกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อของงวดนี้ขยายให้ใหญ่ๆเลยพี่สร้อยของงวดนี้ใช่ไหมคะพี่สร้อย
จ้ะน้องเขาส่งให้
อ๋อ
สองสองวันแล้วจ้ะสองวันกับวันนี้จ้ะ
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่า ไอ้น้องเขาส่งให้พี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ
จ้ะ
วันนี้ให้สี่สองแปดเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
ตัดเล่นด้วยเนาะ
จ้ะ
ค่ะตัดเล่นก็ได้มีสี่สองสองสี่ สองแปดแปดสองแล้วก็สี่แปดแปดสี่นะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามพี่สร้อยได้นะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวโต๊ดเนาะ
จ้า จ้า
แต่ว่าพี่สร้อย ดูมองเห็นเป็นหนึ่งสี่หนึ่งเนาะที่จริงน้องเขาบอกว่าหนึ่งสี่เจ็ดเนาะ
จ้า หนึ่ง จ้า
โอ้แสดงว่าเรายังไม่มีดวงเนาะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับคนเก่ง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ้หลานป้าสร้อยหล่อจังเลย
อืม อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมสี่สองแปดนะคะ ก็พี่พี่สร้อยชอบไหมคะงวดนี้
จ้า ชอบจ้ะพี่ช่อยพี่สร้อยชอบสี่สี่สองสองสี่
อ๋อ แอดว่าจะซื้อตัวนี้เหมือนกันค่ะพี่สร้อยเนาะ
เอ่อถ้าเห็นลอตเตอรี่ก็ดึงดึงด้วยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
อืมจ้า
ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ
จ้า
เผื่อว่าพี่สร้อยจะมาให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านในวันเข้าพรรษาเนาะวันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษาเนาะ
จ้า จ้า
วันนี้วันอาสาฬหบูชาเนาะ
จ้าเดี๋ยวคืนนี้ต้องเวียนเทียน
แต่ว่าเขา คืนนี้มาเวียนเทียนไหมคะพี่สร้อย
ด้วยกัน จ้าเดี๋ยวมาเวียนด้วยกันละออง <laughs> ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะพี่สร้อย รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะพี่สร้อยเนาะอ๋อค่ะค่ะ
จ้า จ้า
ก็เพราะว่าน้องเขาให้มาแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ
จ้า ค่ะ
อ๋อค่ะงวดนี้น้องเขามั่นใจไหมคะพี่สร้อย
น่าจะมั่นใจนะเพราะว่าน้องก็ให้ทุกงวด
อ๋อที่ อ๋อน้องเขาให้ทุกงวด
ไอ้สองศูนย์ศูนย์สองก็ให้มาเหมือนกัน
บางทีก็เข้าสองตัวเนาะ
จ้า
บางทีก็เข้าสามตัวเนาะอ๋อ
จ้าสองเก้าเก้าสองน้องก็ให้มาเหมือนกัน <laughs> แต่พี่สร้อยก็ทุกนิดหน่อย
อ๋อค่ะค่ะ พี่สร้อยถูกนิดหน่อย
จ้าสองเก้าเก้าสองจ้าน้องก็ให้เหมือนกัน
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีไปด้วยกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
ค่ะให้พี่สร้อยอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะพี่สร้อย
ขอให้ เอฟ ซี รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะเพราะว่าฝนตกเนาะ
ค่ะ ใช่ฝนตกอาทิตย์กว่าแล้ว
จ้า จ้า
ค่ะพี่สร้อยพายุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหวัดเนาะจ้า
พายุเข้าค่ะ
จ้าพายุเข้าค่ะ
ใช่
ฝนตกก็อยู่บ้านไปก่อนเนาะ
<laughs> นอนอยู่บ้านไปก่อนไม่ต้องทำงาน
<laughs> นอนอยู่บ้านก่อนพัก จ้า เดี๋ยวไม่สบายเนาะโดนฝนจ้า
<laughs> ค่ะค่ะพี่สร้อย แล้วก็งวดนี้ก็ขอให้
จ้า
เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีไปกับพี่สร้อยเนาะ
จ้า
ค่ะ
จ้า
ค่ะ ก็วันนี้แอดก็ขอบคุณพี่สร้อยมากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ
จ้า
เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ
จ้า
งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขของพี่สร้อยเข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณพี่สร้อยมากค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ